สวยอะ อีกหนึ่งกิโล หมอกมา
In two hundred meters, your destination will be on the left.
โอ้ แล้วจะเห็นอะไรเนี่ย เจ็ดหนึ่งห้า ที่ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เมตร โอ้เห็นแต่หมอก คนเยอะแล้ว เริ่มเข้าปัว ถนนลอยฟ้า แต่ว่าจอดไม่ได้ ไม่มีที่จอด เขาก็จอดข้างทางกัน ไม่เอาดีกว่า ไปต่อ ดอยสกาด เราอยู่ปัวแล้ว เรากำลังจะไป ดอยสกาด ถึงแล้วลุงสมานโฮมสเตย์ อุ๊ย ลุงหมานเฉยๆลุงหมาน เฮ้ย ห้องน่ารัก เฮ้ย ห้องน่ารักมากเลย วิวห้องเรา มีโต๊ะนั่ง โอ้ย ไม่ต้องไปไหนแล้ว นั่งดูวิว แค่นี้เลย อันนี้เป็นที่พักข้างๆ สวยดี ห้องน้ำ น่ารัก เล็กๆ น่ารัก ความมหัศจรรย์คือ โถส้วม โถส้วมที่ให้ดูวิว อยู่ฝนก็ตกแดดออกมีรุ้ง มีรุ้งเต็มวงเธอรุ้งเต็มวง แต่มันจางอ่ะมองไม่ค่อยชัด รุ้ง สิ่งมหัศจรรย์ของวันนี้ น้ำพริก ปลาทูไข่เจียวผัดผัก ต้มยำเห็ด กินข้าวกับวิวแบบนี้ ลุงจางไปแล้ว เหลืออยู่นิดหน่อย ที่นอนของเราเพราะว่ากลัวยุง กลางไงก็ไม่รู้ <laughs> มุ้งนี้กลางไงวะเนี่ย มืดแล้ว หนึ่งทุ่ม ตื่นแล้ว ตีห้าครึ่ง อรุณสวัสดิ์ มีฟ้าแดงๆนิดหน่อย เสียงไก่ ทักทายกันทั้งซ้ายและขวา <laughs> ใครจะไปหลับลง ตื่นตั้งแต่ตีสี่ หกโมงแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
เช้าวันใหม่ในร้านกาแฟริมทะเลอเมริกาโน่เป็นสองก็ไม่ว่า ฉันและเธอกับ อเมริกาโน่อย่างนี้ ตามในทุกวัน อเมริกาโน่เย็น ไม่หวานสองแก้วแต่คงคงคงรอยยิ้มสันหวาน แค่ เรา ไปด้วยกัน ตรงนี้ ก็สุขใจ
อาหารเช้า กินข้าวเช้ากับวิวแบบนี้ จากที่พัก เราจะเดินไป จักรพรรดิ คาเฟ่ ฟ้าดีจัง
อเมริกาโน่เย็น ไม่หวานสองแก้วแต่คงคงคงรอยยิ้มสันหวาน แค่ เรา ไปด้วยกัน ตรงนี้ ก็สุขใจ
อ๋ออันนี้มุมดี ห้องของเรา ไปก่อนนะ สกาด เข้าเมืองปัวแล้ว ภูเขาสวย ถึงแล้ว โคโค่คาเฟ่ เออสวยดี อ๋อ สวยจัง ที่เราสั่งคือช็อกโกแลตลาวากับ โกโก้มิ้นท์ บรรยากาศร้านดีมากเลย ข้างนอกก็เขียวๆ
Turn left.
ฝนตกแดดออก <laughs> เรากำลังจะไปวังศิลาแลง คอยดูจะสวยไหม ถึงแล้ววังศิลาแลง เป็นฝาย ฝายแก้ง วังศิลา วังกอข้า ผามู่ปู่หมื่นผาง้น สันชิตปู่คำวังบอก โอ้ สวยนะ มันลงไปได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันมีบันไดลองขึ้นบันไดไปดูก่อนละกัน แบบว่าไม่มีคนเลยอะ <laughs> แต่จริงๆก็มองเห็นแล้วนะ แต่ว่ามันลง เหมือนจะลงไปไม่ได้ เขียวดีจัง มีต้นไม้ล้ม ดูดิ สวยอ่ะ โอ้ มีป้าย ระวังหินลื่น โปรดเล่นน้ำด้วยความระมัดระวัง อ๋อ แปลว่าเล่นน้ำได้เหรอ น่ากลัวออก <laughs> เนี่ย น้ำแรงอยู่นะ เดี๋ยวลงไปก่อน มองเห็นฝาย เดินมาไม่ไกลประมาณ ประมาณร้อยเมตรมั้ง เฮ้ย มันสวย มันสวย มันยาวแบบ ยาวไปนู่นเลยอ่ะ สวยมาก ตรงนู้นฝาย มีต้นไม้น้อยๆ น่ารักดี ดูสิ สวยดี ดูชั้นหินสิ สวยดี เนี่ยสวยมากเลย อันนี้ก็สวยอ่ะ ข้างนู้นก็เป็นแบบร่องเลยอ่ะ อันนี้อาจจะน้ำเยอะเนาะ อาจจะมีช่วงน้ำน้อยที่ คนลงไปเล่นได้ ลงไปเดินได้อะไรอย่างเงี้ย ฝนตกไล่เรา ฝนตกไล่อันยอง โอ้ ฟอดนั้นใหญ่อยู่ คงจะอีกสักพัก ไปเราจะเข้าที่พักแล้ว มานาปัว ยังปล่อยๆอยู่นะ ก็ เล่นเล่นตุ้มชัน นี่ไง สวยอ่ะ มานาปัว ของเราห้องสาม มีนาข้าวยังไม่สูงเท่าไหร่ มีอ่างอาบน้ำ อ่าน่ารักดี ห้อง ห้องห้องน่ารัก มีกาแฟดริปด้วย นอนแล้วก็ ดูวิวทุ่งนาประมาณนั้น ตกแต่งน่ารักดี ห้องน้ำ ก็กว้างอยู่นะสะอาด กลิ่นดี ห้องน้ำสะอาด ตกใจ ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นบาร์เหล้าเหรอ เหมือนจะใช่ <laughs> โอ้เน้นปาร์ตี้สินะ อ๋อแต่ข้างนี้ นาข้าว สูงแล้ว ภูเขาข้างหลังมันสวยอ่ะ ธงน่ารักดี ฟาร์มเห็ดบ้านหัวนา ฟาร์มเห็ดบ้านหัวนา อืมมองเห็นทุ่งนาด้วย อ๋อ มันคือฝายที่เราไปวังศิลาแลง ค่ะ ยำแหนมเห็ด เห็ดอบซีอิ๊ว ลาไปด้วย วิวอ่าง ทุ่งนา และพระอาทิตย์กำลังจะ ตก Good morning ตีห้าห้าสิบ อาหารเช้ามาแล้ว กินข้าวกับวิวแบบนี้ ไปแล้วนะ ทางไปวัดภูเก็ตสวยจัง ถึงแล้ววัดภูเก็ต ต้นโพใหญ่มาก วัดภูเก็ต โอ้ยสวยมากเลย เหมือนแบบโพต้นโพ ข้างหลัง ปกคลุม สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราต้องไหว้พระประธานก่อน ต้นดิกเดียม ปู่มั่นย่ามั่น อืมภูเขาสวย อ๋อแล้ววัดอันนู้นมันวัดอะไรอ่ะ มีวัดเจดีย์ทองทอง ตรงนู้นอีกวัดหนึ่ง หัวใจ <laughs> อ่ามีรีสอร์ทอันนั้น อุ้ยวิวดี วิวดี อ่ามีคาเฟ่เล็กๆ เมอร์นา คาเฟ่ อ๋อเป็นวัดดี วัด วัดวิวสวย เราจะเดินบันไดพญานาค อ่า หลวงแสนมูลคำ กับ หลวงแสนหาญยุทธ อาจจะมีตำนานเกี่ยวกับที่นี่ พญานาคสวย พญานาคกับวิวทุ่งนา อ่าเขามีถนนคนเดินเหรอ แต่ว่าเขียนภาพสวยมากเลยอ่ะ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง เฮ้ยเดี๋ยวเราไปไล่ตั้งแต่ต้นทาง เฮ้ยสวย ชุดน่ารักดีนะ ชุด ชุดทางเหนือ อ๋อ นี่อาจจะเป็นลายของผ้าทอที่นี่ก็ได้นะ ลายผ้า อ่ามีการฟ้อน มีควาย <laughs> ควายน่าดุจัง แผวหว่า อ้อสวย มีน้ำแล้วก็ทุ่งนา ถนนคนเดินจริงๆ เพราะว่าไม่มีรถเลย อ๋อ ปู่ม่านย่าม่าน ศูนย์เรียนรู้ผ้าทอไทยลื้อลายโบราณ ผ้ามะเก่า เล่าสู่ลูกหลาน อ่า แถวนี้ก็คือเป็นชาวไทยลื้อ เอกลักษณ์คือทอผ้าลวดลายงดงามแฝงด้วยภูมิปัญญาและความเชื่อ โอ้ นี่เป็นผ้าโบราณเหรอ ที่นอนมะเก่าโบราณ ปราสาทห้าชั้น ที่นอน อันนี้ก็จำลอง อันนี้เป็นบ้านจำลอง ไทยลื้อ อ่า จริงๆแต่ก่อนวัดจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าน้ำท่วม ก็เลยย้ายไปอยู่ข้างบน ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อวัดภูเก็ต เพราะจริงๆแต่ก่อนชื่อเก็ตเฉยๆ ต้นไม้ทำเสาแต่ละต้นใหญ่มากเลย แต่ก่อนน้ำท่วมเหรอ อืมอืมอืมเพราะว่ามันก็ต่ำ ต่ำกว่าถนนเนาะ โอ้มียันด้วย ประวัติเฮือนโบราณ ก็คือสร้างเมื่อปีห้าเก้าเป็นเงินของวัด ก็จะเป็นครัวจำลองสินะ ก็มี ระเบียง อันนี้สวยอะชอบ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองน่านแล้ว บายบายก่อนปัว มีโอกาสก็จะมาเที่ยวอีกเนาะ